ไปเร็วจะเยอะอะไร บอกไฟไงบอกหัว
เอาอะไร
เอา
เอา เอาแย่งจ่ายตังค์วะ เรียบร้อยดี
เจ๊เจ๊ผมจะเดิน
โอเคโอเคได้ได้
ขอบคุณค่ะ เขาพากันเล่นก้อยหมดนี่แบกมาหัวคนเดียวโอ๊ย กินข้าวไหม เรียกเขาว่าไม่เห็นกันนะนี่คือดีขึ้นไปเดินเปิดขาได้ไหม เจ๊ครับเจ๊ขอแก้หน่อยดิอันนี้ แก้แก้ได้ไหม
ได้
แก้นะ
ไม่แก้ตะกร้อแก้ตะกร้อว่าพี่ไม่
ไปกันเลยฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
อ่ามาดิ
โอเค พี่เล่นฝั่งนู้นนะ
สองร้อยเลยสองร้อยเลย
ฝั่งนู้นนะน้องพี่เล่นนู้นนะ
ร้อยหนึ่งนะ ผมเล่นฝั่งนี้ เวลาแกดีเอาดีเรื่องค่ะ เวลาแกปาปาดังน่ะ ปาดังตุ้มเลยอ่ะ ถูมันหน่อยดิ ทึ่งตุ้มเลยดิ
มาแล้วมาจริงเลยลูกพี่ สามสองลงสามสองลง
สวัสดีครับมาชมคู่นี้ชิง สองพัน บาทนะครับฝั่งโน้นเดินสายป๋าวาดเอกมัยกับ พี่เล็กคาราบาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้องบอกว่ารวมค่ายนะครับผู้กองอ้นเดินสายมาแถว ย่านตลิ่งชันนะครับ นะครับผู้กองอ้น ถอดเสื้อนะครับ จับคู่กับปีศาจเหนือเฟือตะกร้อนะครับหลังจากติดโควิดนะครับเพิ่งจะหายมาสดๆร้อนๆนะครับตอนนี้มาต้องบอกว่าปล่อยลวดลายครับ มาดูนะครับปีศาจจะเสียงดังหรือเปล่าหลังจากหายป่วย ครับทำสองต่อศูนย์เกิดเปิดแท็กไปพี่เล็กคาราบาวเปิดหัวเอาครับป๋าว่านี่ตัวยกเบอร์หนึ่งครับมาแล้วครับขายาวปาดหายนะครับลูกทำของพี่เล็กคาราบาวก็คือลูกเขียวนะครับอาวุธหลักๆก็คือเขียวนะครับมาชมนะครับผู้กองนี่อาศัยว่าแข็งแรงแต่ว่าลูกทำจะเฟื่อฟ้าหรือเปล่าหรือว่าลูกหนักหน่วงหรือลูกชัวร์ไม่ชัวร์แต่ก็มันขึ้นอยู่กับลูกทำเอาครับผู้กองนี่ใช้แรงครับลูกนี้โอ้ยกล้นครับเอาครับยังไงครับหนึ่งสองครับผู้กองผู้กองเฮ้ยจะไปตีหัวโอ้ลูกนี้ตีหัวกินนะครับผู้กองอ้น
กระทืบผมเลย
ก็สาธรนะครับแบบนี้ชิง สองพัน บาทนะครับขานอกก็ มีเล่นทั้งสองฝั่งนะครับ ครับสองต่อศูนย์นะครับปีศาจขึ้นนำอยู่เกมสิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับออกครับพี่เล็กเปิดป๋าวาดไงครับเบอร์หนึ่งครับยกมาติดหลังเท้าปีศาจโอ้ไม่ได้ครับแบบนี้แลกข้ามนะครับปีศาจ ยกนะครับลูกสองนะครับแปร ฝั่งโน้นก็จะเป็น ป๋าวาดยกล้นแปรลูกสองนะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับครับเสิร์ฟมายังไงครับเปิดยกลูกนี้เอาแล้วครับลูกแข็งแรงของผู้กองโอ้ลูกนี้ปาดต้องบอกว่าโหดโหดมากครับ สิงคโปร์ชัดเจนนะครับกับตันนะครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี สิงคโปร์มาดูลูกเสิร์ฟของปีศาจนำสองต่อศูนย์นะครับ เอาครับ สองพัน บาทแล้วไปครับเอาผ่ากลางครับลูกเสิร์ฟพี่เล็กเปิดยังไงครับป๋าวาดยกมาเอาแล้วลูกเก่งครับโอ้ยติดหลังเท้าไม่อยู่นะครับ ลูกเก่งของ เล็กคาราบาวก็คือลูกปาดนะครับหรือว่าข้ามเฉียวนะครับ ใช้ความยาวเป็นประโยชน์นะครับลูกทำ นะครับมาดูเอาแล้วครับเหลี่ยมนี้ฝั่งโน้นเดินสายมาเอกมัยทองหล่อ นะดูนะครับ ศูนย์ต่อสองครับโยงมาผู้กองเปิดนะครับมาดูลูกทำข้ามขาผู้กองครับผู้กองตีหัวครับโอ้โห
หัวพองชกกันเลยดีกว่า โอ้ ซี่ไม่ได้เกิดแล้วเนี่ยตีขนาดนี้หัว
ถามเขาไปถามเขาแลกข้ามหัวกับผมถามเขา ไปถามเขาแลกข้ามหัวกับผม
เออแค่นั้นแหละเนาะแท็กซี่
ผมได้สองแต้ม
เอา สองต่อศูนย์นะครับปีศาจเอาแล้วปีศาจโควิดเซิร์ฟเอาป๋าวาดมีมีสะดุ้งครับเอาครับหน้าเน็ตหน้าเน็ตครับโอ้ยหนักหน่วงนะครับลูกปาดของเล็กคาราบาวนะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับป๋าวาดโยงมาเอาผู้กองอ้นยังไงครับปีศาจลูกนี้เอาแล้วครับยกไกลแล้วครับโอ้ลูกนี้เน็ตขาด นี้ยกไกลนะครับ
เอาเลยครับ ยังไม่ได้หรอก
แท็กซี่เหรียญ
ดีกันขาดแล้ว แค่ดี แค่แกไม่ดีนะ
เล็กนะ เย้เจ้ มีดีมีไม่ดีด้วยเหรอ
ทะเลแบบนี้ไงแต่ถ้าดีดีสุดเลย
ครับตอนนี้ราคาอยู่ฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับฝั่งค่ายเอกมัยนะครับป๋าวาดกับเล็กคาราบาว ส่งเข้าประกายยากครับดีแท็กสัญญาณดีแท็กขัดข้องขออภัยเพราะว่าศูนย์ดีแท็กอยู่ตรงใกล้ๆเองนะครับอยู่ตรงซีคอนนะครับ สาขาเจริญนครนะครับ เพราะว่าติดหนี้อ่าเน็ตเขาอยู่นะครับยังไม่เคลียร์นะครับเขาเลยปล่อยสัญญาณมาไม่หมดอ๋อครับพี่เล็กเปิดป๋าว่านี่ชงมาหน้าเน็ตครับโอ้ยลูกปาดลูกนี้ โอ้ปาดนี่เด็ดขาดนะครับอ๋อครับแรกคนละหมัดนะครับ วัดกันตัวยกก็ป๋าวาดไม่เป็นรองแน่นอน ตามสายตานะครับ แต่ว่าจิตใจอยู่ที่ปีศาจ เพราะว่าชอบขู่วันนี้จะขู่ออกไหมเอาครับยึกยึกยักครับมาเอาปีศาจทำไมไม่ถอยโอ้ปีศาจลูกนี้ครับ เอาแล้วครับ เหลี่ยมนี้มาดูนะครับ ตอนนี้ ตกเป็นรองนะครับฝั่งผู้กองอ้นกับปีศาจ ครับสามต่อสองนะครับขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มเอาป๋าวาดแทงมาขาซ้ายครับเอาแล้วผู้กองผู้กองโอ้โห บุกผู้ ผู้ ผู้กองผู้กองนี่ไม้หน้าสามตีไม่อยู่นะ ไม่อยู่ พอๆกับแจ้อ้วนนะตีไม่อยู่หรอก เสิร์ฟไปอ่าพี่เล็กเปิดขายาวครับ ยังไงครับป๋าวาดมาหน้าเน็ตหน้าเน็ตโอ้ยลูกนี้ปาดยาวนะครับ
วันนั้นเตะกันจำไม่ได้เลยเพราะกูกระดึงกับจ้อย แพ้ฝั่งกูก็ยังงงมากไอ้จ้อยระยองอ่ะ
ครับมาดูสามต่อสองโยงมาครับเอาผู้กองครับเปิด เอาครับ โอ้ยติดแง่งครับขายาวครับโอ้ลูกเก่งโอ้ยลูกนี้ผู้กองไม่เล่นนะครับ
แกแกดี
เล็กคาราบาวนี่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ หายจากวงการแต่ก็ไปประมาณสองเดือนได้สองสามเดือนนะครับ มาดูครับผู้กองโดนเจาะลูกโยงครับเป่าครับหน้าเน็ตครับ เหลือยกใกล้ๆเดี๋ยวยกไกลทำอะไรไม่ได้ สอนดิแอดมินสอน นะครับมาดูลูกเสิร์ฟปีศาจตามหลังอยู่ สองต่อสี่นะครับ สองต่อสี่ครับไปครับผ่ากลางครับป๋าวาดนี่แน่นครับมาดูถือว่าคู่ฮอตครับมาแล้วครับหน้าเน็ตโอ้โห ขายาวแกปาดง่ายนะครับ ศาสตร์เกี่ยวไม่อยู่นะครับ ครับสี่ต่อสองนะครับป๋าวาดเอกมัยครับหยอดปีศาจยึกยึกยักขาไม่ค่อยดีครับเอาแล้วครับลูกนี้ยกหลุดครับยก เอาป๋าวาดหนึ่งสองยังไงเล็กคาราบาวเล็กคาราบาวโอ้โห ศาสตร์ยกไกลนะครับตรงนี้ผู้กองอ้นก็ได้แค่แก้นะครับลูกทำเอาละครับตอนนี้ตกเป็นรองเยอะนะครับเพราะว่าแต้ม นะครับ ห้าต่อสองหรือเปล่าครับมาครับลูกนี้เอาแล้วหน้าเน็ตยกไกลแล้วครับเตะเลย ออก กองปีศาจยกไกลนะครับหกต่อสองเปลี่ยนข้าง นี่ครับชมหน้าป๋าวาดเอกมัยนะครับ ยกถือว่าตัวยกอาชีพ นะครับตัวยกอาชีพ
ไอ้ปีศาจบอกว่าจะลองใจผู้ผู้กองว่าผู้กองปาดดีไหม
หกต่อสองนะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีดิวแล้วก็สาธร
ไปแล้วนะใกล้ใกล้แล้วนะ
เอาครับ
น่าเห็นป่ะน่ะยอดยอด
ยังไงครับมายกไกลแล้วครับหยอดเล็กคาราบาวค่ะ เล็กคาราบาวตรงนี้แกเตะแกพื้นไม่ไม่ค่อยดีนะครับแกเลยเตะทิ้งเลย แกบอกว่าเปิดหลังเท้าโชว์สักหน่อยนะครับแต่ว่ามันผิดเหลี่ยม ครับสองต่อหกนะครับปีศาจเจาะเล็กคาราบาวโอ้ลูกนี้แทงเข่าหลุดลูกนี้แทงเข่าหลุดนะครับเอาแล้วครับเจาะเล็กคาราบาวนะครับปีศาจ
คนละเซตตะกร้อหนึ่ง
นะครับตอนนี้ไล่มาสามต่อหกครับเปิดครับป๋าว่านี่สิงอีซ้ายครับยกเข้าไปปาดยาวติดปีศาจโอ้โห หกต่อสามนะครับ เติมไปครับอย่างแรงเลยครับปีศาจดิ้นครับ
ไปแล้วไปแล้วพี่ชายน่ะ
เอาครับหน้าเน็ตผู้กองตีหัวครับเฮ้ยเฮ้ยติดเฉยเอาแล้วครับใช้ความยาวครับโอ้ยลูกนี้หยอด
โดดโดดโดดยอดยอด โอ้ ย
ลูกนี้หยอดไม่เนียน
ก็นึกว่าจะก็นึกว่าจะตีหัวไปเลย
<laughs> หยอดลงฝั่งนี้นะครับเล็กคาราบาว แกไม่ถนัดหัวเอ๊ะ ฮะ ไม่ไม่น่าจะเสีย ครับสามต่อหกนะครับตามหลังอยู่สามแต้มปีศาจมาครับโอ้ยซ้ายพอดีเลยแน่นมากครับลูกนี้หน้าเน็ตขายาวโอ้โห
เนี่ยยืนยืนปาดนี่มันยืน
กดแชร์หน่อยดิ ครับมาดูลูกเสิร์ฟของป๋าวาดเอกมัย ไปครับตรงนี้ผู้กองเปิดเอาครับแต้มตามหลังครับปาดหนักครับลูกนี้ ทาย จิรวุฒินะครับ สาธรนะครับก้มพลมุ่งดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมอยู่ที่สนามเฉียงเหนียวนะครับปีศาจตามหลังอยู่ครับเอาแล้วครับป๋าวาดเสิร์ฟง่ายแล้วครับลูกนี้โดนไหมครับโดนไหมครับลูกเก่งโอ้ยท่าอะไร ท่าหมาเยี่ยว หกต่อสามป๋าวาดเอกมัยครับไปครับผ่ากลางครับปีศาจมีดิ้นครับเอาครับผู้กองโอ้ ลูกนี้ยังไงครับ ลงครับสายตาผมไม่ค่อยจะดี แท็กซี่เมื่อเมื่อรับหน่อย แท็กซี่ออกตัวไหม ครับสามต่อหกพี่เล็กคาราบาวโหนเปิดครับเอาแล้วป๋าวาดนี่หน้าเน็ตทุกเม็ดโอ้ยลูกนี้ยกคางครับลูกนี้ป๋าวาดยกไกลนะครับพี่เล็กคาราบาวตัดสินใจหยอดไม่ข้าม นะครับ มาครับสี่ต่อหก เอาครับมาแล้วครับลูกนี้ยกล้นแล้วครับนานๆจะเห็นพลาดครับป๋าวาดโดนไหมผู้กองผู้กองโอ้ยตีหัวนะครับลูกนี้นานๆจะเห็นตัวยกหลุดนะครับผู้กองยกล้นนะครับ เอ้ยขออภัยป๋าวาดนะครับ ผู้กองก็เลยตีหัวหายนะครับ ลูกเก่งของผู้กองก็คือหัว เอาครับห้าต่อหกนะครับแต้มเดียวตีเสมอนะครับ หลังจากเปลี่ยนข้างครับช็อตไปดื้อๆเหยียบสายไฟหรือเปล่าพี่เล็กคาราบาวติดเกี่ยวปีศาจทันทีมาหน้าเน็ตลูกนี้ผู้กองเอา โอ้ยผู้กองตีหัวออก โอ้ลูกนี้ตีหัวออกนะครับผู้กองอ้นเอาป๋าวาดเสิร์ฟ หกต่อห้าครับเอาแล้วครับยากหรือเปล่าครับโหนครับโหนเปิดมาหน้าเน็ตครับตีหัวโอ้ ครับมาดูลูกเสิร์ฟปีศาจตะกร้อนะครับเหลือเฟือโควิดนะครับ มาครับต่างคนต่างหายโควิดก็มาวันนี้เยอะครับเอาครับไปครับ โหนเปิดครับเอาป๋าวาดโอ้ยลูกนี้ยกหน้าเน็ตเลยครับโอ้ยลูกนี้โดดถีบใส่ อกปีศาจนะครับ โอ้ดีไม่โดนปากครับมีแต่พูดนะครับ นิดเดียวนะครับ ครับมาดูลูกเสิร์ฟป๋าวาดอีกไหม หกต่อห้าไปครับเจาะผู้กองอ้นเปิดไม่ออกก็ต้องลากเล่นครับมาครับมาครับลูกมาแล้วครับลูกเก่ง โอ้ สวัสดีวิรเทพคุณมาศปาติกนะครับ ห้าต่อหกปีศาจตะกร้อเซมา เอาป๋าวาด ไปแล้วครับหน้าเน็ตแล้วครับโอ้ยลูกนี้ โดดถีบนะครับเล็กคาราบาว รูปแบบนี้ทำไมไม่มีใครเกี่ยวได้วะ เออจริงๆนะ เออ เรียบโยกระแตตะบอมแล้วนะ สู้ได้เหรอถ้าไม่เหนื่อยจังวะ โย โยกระแตบอมมันนะ
เตะแค่สามคำไว้
หกต่อห้าครับโยงไปเอาครับผู้กองอ้นเปิดปีศาจผู้กองตีหัวหยอดป๋าวาดโอ้ยลูกนี้ตกใส่เน็ตนะครับ ป๋าวาดไม่ทัน โอ้คู่นี้ต้องบอกว่าสูสี สูสีมากนะครับ อยู่ที่จังหวะการยกนะครับ เอาครับถ้าหน้าเน็ตก็มีโอกาสหายทั้งคู่โอ้ยลูกเสิร์ฟโอ้วางพื้นหลังเท้าครับลูกนี้วางอย่างเทพแต่ว่าชงล้นโดนไหมโอ้ยโดนนะครับลูกนี้ โอ้ตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อยนะครับหกต่อหก งานเข้านะครับหลังจากเปลี่ยนข้างนะครับ โอ้ไม่ได้แต้มนะครับฝั่งไทยกับไม่ หกต่อหกนะครับลูกเสิร์ฟปีศาจเริ่มแผงฤทธิ์นะครับมาครับขาซ้ายครับเอาครับเล็กคาราบาวโอ้ปาดเอามันนะครับ ครับขอเสิร์ฟพี่เล็กคาราบาวขอเสิร์ฟ ครับหกต่อหกนะครับ หกต่อหก เอาเล็กคาราบาวเสิร์ฟ
ติดเน็ตเออ
เสิร์ฟโอ้ลูกเสิร์ฟ
ติดเน็ตล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เข้มเข้ม เล่นฝั่งนู้น <laughs> เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟปีศาจ หลังจากตามหลังนี้ไม่ได้เปรียบแล้วนะ ฝั่งนี้เป็นรองนะ หกต่อหกนะครับลูกเสิร์ฟปีศาจนะครับ ครับเจาะช่องไหนครับมาครับข้ามหัวพี่เล็กครับโอ้ลูกนี้เปิดเอ้าทำไมไม่ปล่อยลาก้
โอ แต่ก่อนไหม
โอ้ยไม่ปล่อยให้ยกครับลูกนี้ปาดโอ้โหลากเองครับ
ถามว่าเสิร์ฟดิแต่ก่อนป้าเสิร์ฟ
โอ้ ลากเองนะครับลากได้เฉย
อ๋อ
หกต่อหกนะครับ ผมบอกว่า สูสี มาดูหน้านิดเหมือนกันครับตีหัวโอ้ผู้กองนี่ปาดไม่มั่นใจเริ่มหันมาตีหัวแล้ว ถ้าผู้กองวันนี้ผู้กองมาจากตลิ่งชันนะครับ นั่งแท็กซี่มาก็เจ็ดร้อยแล้วผู้กองบอก เอาต้องเอาแล้วครับผู้กองเอาครับมาหลังจากไม่ได้ไปคุมม็อบครับมาลูกนี้ครับปาดยาวครับโอ้โหปีศาจ ปกติแกผู้กองก็จะไปคุมม็อบนะครับ ไล่ตีม็อบ <laughs> ขออภัยครับพูดเล่นนะครับแต่ไปแกไปคุมม็อบเฉยๆ นะครับมาชมต่อ เอาครับ หกต่อหกครับเปิดหัวเอาแล้วครับปีศาจผู้กองตีหัวโอ้ยลูกนี้ไม่ธรรมชาติลูกนี้ไม่ข้ามนะครับลูกนี้มันจ่อเน็ตแต่ว่าหัวไม่ธรรมชาตินะครับ หัวผู้กองนี้คือแกไม่ค่อยออกเหลี่ยมหัวเพราะว่าแกไม่ค่อยตีหัวออกรายการนะครับ ก็เลยมีลูกเฟ้อฟ้าให้เห็นมาดูมาดูถ้าเป็นแอดมินแบบนี้ก็ต้องหายครับหน้าเน็ตไม่มีฟาวไม่มีใส่เน็ตนะครับ
ลูกกันนี่ไหม
เทพโยนะครับกำกับบทอยู่นะครับ วันนี้มาในสีเสื้อของสทมิตรอ่าทลาลำนะครับเบอร์สามนะครับ นะครับ กำนันหมูครับโอ้ชื่อก็บอกว่าหมูครับแสดงว่าหมูมากครับกำนันนะครับ
เป็นตอนนี้ถ้าเขามาตรวจนี่มีมีใครติดโควิดบ้างเนี่ย
จะมาตรวจทำไม
เพราะว่าพี่กัปตันก็กักตัวเลยนะ
เดี๋ยวพี่กัปตันเหรอ
อ๋อก็รู้ๆกันอยู่
เดี๋ยว เอาตาย
ก็แกไปตรวจแล้วก็แกก็กักตัวเลย
เดี๋ยว ครับ หกต่อหกใช่ไหมเทพโอ้ยแน่นครับโอ้ยพี่เล็กคาราบาวตามน้ำ ครับ เจ็ดต่อหกใช่ไหมครับไม่ได้ชัดเจนครับนำต้องถามเทพครับเอาครับ โอ้ย ลูกนี้ออกครับ อ๋อครับตอนนี้ ป๋าวาดขึ้นนำ แปดต่อหกนะครับนำอยู่สองแต้มไปครับเจาะผู้กองครับยังไงปีศาจผู้กองโอ้ยลูกนี้ยังไงโอ้โหแต่ยอด
เรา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 ไว้เราไว้
ประทายลูกชายหล่านะครับแล้วก็ปานศักดิ์ นะครับ หกต่อแปดนะครับลูกเสิร์ฟปีศาจแต่ก็เหลือเฟือโควิด ครับยังไงครับมาเน็ตหน้าเน็ตครับ คาราบาวก็สังหารไม่เหลือซากนะครับลูกปาดลูกกิ่งของเล็กคาราบาว ครับวันนี้งดเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ครับแปดต่อหกนะครับเกมสิบสองแต้มโอ้ยลูกเสิร์ฟลูกนี้ตกใส่เน็ตปีศาจยังทันหยอดเอาคืนครับหนามยอกเอาหนามโบงครับปีศาจตรงนี้โอ้สุดยอดพี่เล็กคาราบาวถึงกับหลังห่างนะครับ
ว้านั่นแหละอ่า ใจแล้วยอดยอดยอด ดีแล้วดีแล้วครับดีแล้ว
ไปไม่เป็นท่านะครับต้องบอกว่าถ้าเป็นมวยนี่โอ้
เปิดเลย
โดนตัดคะแนนแน่นอนครับ
เปิดเปิดเปิด
หกต่อแปดนะครับมาลูกเสิร์ฟโยงข้ามหัว
เปิดเปิด ไปช้า
ครับเปิดป๋าวาดดันเข้าไปลูกนี้หน้าเน็ตโอ้ยลูกนี้ไม่มีใครเกี่ยวได้นะครับ
เออยกยก
ผมอยากจะไปเกี่ยวลูกแบบนี้แต่ก็
อยากอยากไปเกี่ยวให้นะเกี่ยวลูกกระแตให้ได้ก่อนเถอะ
ครับ แปดต่อหกครับนำอยู่สองแต้มครับทำยังไงเอาแล้วครับลูกนี้ โอ้ยลูกนี้ออกครับผู้กองปาดออกนะครับ ครับเก้าต่อหกนะครับแลกกับเล็กคาราบาวใช่ไหมผู้กองผู้กองสดไหมมาดูถ้าไม่สดก็หมดนะครับ แถวนี้ไม่สดก็หมด สองพัน บาทนะครับขานนอกอีกหลาย หลายประมาณ ต้องบอกว่าหลายบาทครับขานอกก็ร่วมๆพันได้เห็นจับทีละห้าร้อยทีละห้าร้อยเอามาดู หกต่อเก้าโอ้ลูกเสิร์ฟป๋าว่าลูกนี้มี เอายกล้นแล้วครับโดนแล้วครับต้องเปิดเปิดจริงๆมาหน้าเน็ตเอาเอาแล้วลูกเก่ง โอ้ป๋าว่าลูกนี้ยกล้นนะครับ
ไอ้ร้อยยืนยืนห่างตัว
อ่าป๋าว่านานๆจะเห็นยกล้นนะครับ
ยืนยืนยืนห่างไป
ครับ ครับเจ็ดต่อเก้าครับเจ็ดต่อเก้าลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม เก้าต่อเจ็ดครับไปครับสองแต้มเปิดไม่ดีครับแต่ว่าเอาครับหน้าเน็ตครับโอ้โห
อ่ะนะครับชมกันต่อนะครับเจ็ดต่อเก้านะครับ คนละเซตนะครับเนื่องจากว่านักกีฬาเยอะนะครับ เจ็ดต่อเก้าครับ เจ็ดต่อเก้า นะครับ โอ้ขึ้นมา โอ้โห แปดต่อเก้าครับนะครับ ได้แต้ม นะครับ สูสีครับผมไล่มานะครับ เล็กคาราบาวทำไม่ขาดนะครับ เปลี่ยนส่งนะครับ เก้าต่อแปด นะขวานะครับไม่หลุดนะครับ โอ้ ได้แต้มนะครับสิบต่อแปดนะครับ แกตัวนี้ ลูกปากแก แกตีหัว นะครับสิบ ต่อแปดครับ นะครับ ไปครับจังหวะนี้ครับยกขึ้นมาห่างเน็ตแล้วครับ ยืนเฉยๆครับนี่ครับ ช้าๆครับยกขึ้นมา หายครับ เหลือแต้มเดียวครับนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับเห็นไหมลูกลูกปาดแกเนี่ยยืนเฉยๆเลยเพราะแก แกแกแกเจ็บนี่ไงแกเจ็บนี่ผู้กองเหมือนเหมือนเหมือนผม นะครับ เดินมานะสายเอาพี่สายเอาเอา อ่าติดเน็ต เกมนะครับชนะไปแล้วครับขอบคุณครับ